มีน้ำพุที่เป็นศิวลึง
ใช่
สามารถป้องกันสิ่งไม่ดีได้ไหม นู่นครับ คุณเห็นไหมฮะอะไร
ตุ๊กตาเหรอ
นั่งรอคุณเพียบเลยครับ
จริงแล้วพี่ตั้งชื่อแดเนียล
แดเนียล่
ใช แดเนียลคือแบบว่าพี่อะชอบเด็กผู้ชาย
ครับ
พี่รักเด็กผู้ชายจะเป็น
เฮ้ยได้ยินไหม
<laughs>
อะไรอ่ะ
ได้ยินไหม มีเสียงกระทืบเท้าอยู่ข้างบน
คือเขา เราอาจจะพูดถึงเขาเยอะเกินไป
แปลว่าพี่แอนต้องเคยได้ยิน เหมือนทำอะไรบางอย่างไป แล้ว เขาโกรธเราหรือเปล่าวะเลยทำให้ชีวิตฉันเป็นแบบนี้
ผู้ชาย
ใช่ กำลังงอนกันตอนนี้ คือเขาโกรธพี่มากตอนเนี้ยยังงอนอยู่แต่เนี้ยพี่ก็แบบว่าเหมือนก็แบบง้อเขาว่าทุกวันเลย
ง้อด้วย
ใช่